สบายดีแล้วก็สวัสดี พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่สู่คู่สู่คนครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับบ่าวสายลมผู้ฮ้ายคนเก่าคนเดิมครับ มื้อนี้ผมสิพาไปทำบุญครับผมอยู่วัดหนองแขมครับ อ่าหลังจากทำบุญแล้วผมก็สิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในวัดครับแล้วก็พาไปเบิ่งความสวยงามของพระอุโบสถของวัดหนองแขมนำครับ ตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่บนสะพานครับ ซึ่งเป็นสะพานข้ามคลองภาษีเจริญครับ อ่าสะพานที่ข้ามไปข้ามมาระหว่างชุมชนกับวัดนี่ครับ เพราะว่าวัดหนองแขมนี่ตั้งอยู่ติดกับคลองภาษีเจริญเลยครับ อยู่หน้าวัดหนองแขมนี่ครับ เพิ่นสิมีตลาดนัดครับ อ่าอยู่ติดกับคลองน้ำเลยครับ อยู่หน้าวัดเลยครับสิมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของซุมื้อซุมื้อเลยครับ โดยเฉพาะวันอาทิตย์ครับสิมีพ่อค้าแม่ค้าออกมาขายของกันหลายเลยครับ แล้วก็สิมีประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยกันแน่นหนาตาเลยครับ ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าผ่อนคลายแล้วครับ ผ่อนคลายไปหลายสมควรครับ ทุกคนก็ออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วครับ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือศาลากลางน้ำครับผม เพิ่นเพิ่นสร้างไว้กลางหนองสระครับ โอ้สวยงามครับผม เพิ่นเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่าไว้ เต็มหนองสระเลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ตามประวัติเพิ่นได้บอกไว้ว่า วัดหนองแขมนี่ครับได้สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม ซึ่งพระวินัยธรหรือว่าหลวงพ่อคำเป็นผู้ริเริ่มสร้างวัดหนองแขมนี่ครับ ซึ่งในตอนนั้นเพิ่นได้เป็นเจ้าอาวาสวัดเชิงเลงครับผม เพิ่นได้มาแถวนี้และเห็นว่าเอ๊ะแถวนี้ยังบ่มีวัด เพราะว่าแถวนี้เมื่อก่อนจะมีประชาชนตำบลบางช้างอำเภอสามพรานได้อพยพมาอยู่แถวนี้หลายครอบครัวครับ หลวงพ่อเพิ่นก็เลยเชิญให้ญาติโยมมาสร้างวัดนี่ครับ และสร้างเสร็จในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม ครับ จากนั้นก็ได้ตั้งชื่อขึ้นว่า วัดหนองแขมครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่า เมื่อก่อนมันสิมีหนองน้ำครับ อยู่ติดติดกับวัดครับผม แล้วมันสิมีต้นแขมขึ้นเต็มเลยครับ เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าวัดหนองแขมจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ รวมอายุแล้วก็สิมีอายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีครับ ถือว่ายาวนานพอสมควรครับ บัดนี้ผมสิพาไปเบิ่งโบสถ์ใหม่ครับผม หรือว่าพระอุโบสถเนาะครับ อันนี้ก็คือด้านนอกครับผม อ่า จักหน่อยสิเข้าไปเบิ่งด้านในครับ นี่ครับผม อันนี้คือด้านในของพระอุโบสถของวัดหนองแขมครับ สวยสดงดงามดีครับ อ่า สุดยอดเลยครับ พอดีผมเข้าไปด้านในครับ ผมไปเจอพระอาจารย์ท่านหนึ่ง เพิ่นกำลังรับนิมนต์ อ่า ญาติโยมที่มา ที่มา อ่า ถวายสังฆทานครับ ผมก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายคลิปครับ เพิ่นก็ อ่า ใจดีมากๆเลยครับ เพิ่นก็ไปเปิดประตูให้ผม แล้วก็เปิดไฟให้ผมครับ เพราะว่าตอนแรก ตอนแรกมันมืดๆครับผม แล้วก็หน้าต่างก็บ่ได้เปิดทุกบาน ไฟก็บ่ได้เปิด เพิ่นใจดีเด้อครับ ผมต้องขอขอบคุณ อ่า อาจารย์ท่านนั้นมากๆเลยครับ ที่ อ่า อำนวยความสะดวกให้ผมครับ ให้ผมได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้เบิ่งนำกันนะครับ ต้องขอบคุณเพิ่นมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆอ้ายเอื้อยสู่คู่สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมแต่ต้นจนจบครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้ผมตลอดมาครับผม แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของวัดหนองแขม จงดลบันดาลให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเด้อครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ